บ้านมหามงคล เป็นบ้านเศรษฐีก็เลยขอมาอยู่ได้บ่
มาจากคน
โอ้ยหลายเป็นร้อยเป็นหมื่นพันคน
ในหาบนั่นมีอย่างแน่น่ะในหาบนั่นน่ะ
ของเธอเต็มทองมีผลหมากรากไม้เต็มล้นตะกร้ามาค่ะ
มีผลหมากรากไม้เต็มกองกิน
มีนางหาบงามมีนางหาบงามหลาย
มีขา
มีนางหาบก็งาม
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวารมี
หัวหน้ามาพร้อม
จ้า
หัวหน้ามาพร้อม
มีศีลมานำบ่
มี
มีธรรมมานำบ่
มี
เศรษฐีมานำบ่
หลายโพด
มีคนขยันมานำบ่
มาหมดเลยค่ะ
โอ้คันดีครบปานนี้ก็อนุญาตจ้า เชิญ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 
เคยใหญ่งามก็มู
กระเทยไงงามกับมูพสัน เดินไปเลยแม่
เดินให้สวยงามนะคะ ค่อยเดินนะคะพี่หญิง
ระวังนะคะสอง
คือคือคือแม่ค้าหาผลไม้
หาบทุกหาบยาก
เก่งหลายเก่ง
หาโชค
เลยน่ะนะพี่จ๋า
สวนสวนสวนยิ่งเย็น สวนยิ่งเย็นมีครบหมดทุกอย่างผลหมากรากไม้
พากันมาอย่างหลายแต่เนาะ
โอ้ยมาหาบเงินหาบ
เออพากันมาอย่างหลายแต่เนาะ
โอ้ยก็รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมั่งมีสีสุขเป็นบ้านผู้ดีเป็น บ้านมหามงคล เป็นบ้านเศรษฐีก็เลยขอมาอยู่ได้บ่
มาจากคน
โอ้ยหลายคนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันคน
ในหาบนั่นมีอย่างแน่น่ะในหาบนั่นน่ะ
มีเงินมีทองมีเพชรมีเงินเต็มล้นตะกร้ามากค่ะ
มีผลหมากรากไม้เต็มกองกิน
อุดมสมบูรณ์บ่
งามมีนางหาบงามหลาย
มีขาทาสบริวารน้ำบ่
มีข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวารมี
มีเหมือดดอกไม้มงคลหอน
มีศีลมานำบ่
มา
มีธรรมมานำบ่
มี
เศรษฐีมานำบ่
มี หลายโพด
มีคนขยันมานำบ่
มาหมดเล
โอ้คันดีครบปานนี้ก็อนุญาต
สาธุ
เชิญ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  เออ
ใช่โย ใช่โย ใช่
โย
มีกระเทยมานั่งต่อ กระเทยใหญ่งามก็โม
อานันจะสังขโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคารโมตมัง ติวิลติปาปามาชปานาจะสัญญโมอาปมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ